สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมี พระปิดตานะครับ พระปิดตาหลวงพ่อทองนะครับผมมา มาทำคลิปให้รับชมนะครับ เป็นรุ่นนี้เป็น รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของทีมงานเสือสิบเอ็ดตัวนะครับผมทีมงาน ทีมงานสิบเอ็ดเสือนะครับ ทีมสิบเอ็ดเสือนะครับผมการันตีนะฮะ อันนี้เป็นซีนเดิมนะครับผมยังไม่ได้เปิดลุ้นนะสามลุ้นนะ สามลุ้นนะครับผม น่าจะมี น่าจะมีเช่าบูชามาอีกนะครับเพิ่มนะครับ นะรุ่นนี้กำลังดังนะครับออกมานะครับตอนนี้กำลังออกมาบางบางที่ยังเพิ่งเปิดนะครับเพิ่งจะเปิดลุ้นนะครับ ยกลังนะครับผม นะเดี๋ยวมาดูรายการกันนะครับสำหรับรุ่น อ่า ปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้นะครับ พระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้นะครับผม คูณทองเงินล้านนะครับรุ่นรุ่นคูณ รุ่นคูณทองเงินล้านนะหลวงพ่อหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะครับผม ก็เป็นรุ่นแรกนะครับสร้างรุ่นแรกของพระปิดตา ของทีมงานนี้เลยนะ ลุ้นเนื้อในลังนะครับมีหนึ่งร้อยลุ้นนะครับผม แถมในลังมีสี่องค์นะครับ ก็ อาจจะมีแถมในลังคือแถมยกลังคือจะเป็นตลับสี เป็นตลับสีดำนะครับอันนี้ตลับสีเหลืองซีน สกรีนตัวหนังสือสีเหลืองนะครับก็เออสีทองนะครับ สกรีนตัวหนังสือสีทองนะครับตลับสีทองตลับสีเหลืองอย่างนี้นะ ก็ ถ้าเป็นแถมยกลังจะเป็นสี่เหรียญแยกนะครับ จะเป็นตลับสีดำนะครับผม ถ้าใครชอบบูชาแบบยกลังก็จะได้ร้อยหนึ่งร้อยกับอีกสี่เหรียญนะฮะ ราคาลุ้นเนื้อในลังนะครับมีตะกรุดทองคำสามองค์นะฮะ แล้วก็มีตะกรุดเงินแท้สามองค์นะครับ มวลสาร มวลสารนี่จัดเต็มนะครับผมรุ่นนี้นะ อ่ามีเส้นเกศาหลวงพ่อนะครับ มีเกศาหลวงพ่อด้วยนะครับผม นะบางบางรุ่นนะบางบางรุ่นนะบางเนื้อนะ พระปิดตาหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อ พระปิดตา พระพระปิดตาหลวง หลวงปู่โต๊ะนะครับเกศาหลวงพ่อทองนะครับ จีวรหลวงพ่อทองนะครับผมนะจะจะประมาณนี้นะฮะ รุ่นนี้นะครับ ก็ รุ่นนี้นี่เป็นกระแสร้อนแรงนะครับผม พระปิดตาไม่ว่าหลวงพ่อท่านใดก็ตามนะครับ อย่างหลวงพ่อท่าน หลวงพ่อที่ว่าพระเกจิ เดิมๆนะครับ ที่ผ่านมานะพระปิดตาก็ขึ้นหลักหลักหมื่นหลักแสนนะครับ แต่ว่าถ้าเช่าบูชามา ออกใหม่ๆแบบนี้ก็หลักร้อยนะครับ ก็ ก็รีบเก็บเช่าหาบูชากันนะครับผมสำหรับทีมทีมงานเสือสิบเอ็ดตัวนะ ผู้สร้างผู้สร้างท่านเดียวกันกับผู้สร้างขุนแผนนะขุนแผน ขุนแผนแสนล้านนะฮะ ผู้สร้างขุนแผนแสนล้านนะครับ ทีมงานเดียวกันนะ ลุ้นราคาลุ้นละ บางที่ก็ร้อยสามสิบนะครับ บางที่ก็ร้อยแปดสิบ บางที่ก็สองร้อยนะแล้วแต่ใครจะปิดมายกลังมานะครับ บวกราคาเพิ่มไปก็ราคาก็จะขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ไม่เกินสองร้อยนะ เอฟ ซี ถ้ารวมส่งแล้วนะฮะพูดถึงรวมส่งแล้วนะ ก็จะอยู่ที่ร้อย ร้อยสามสิบร้อยแปดสิบประมาณนี้นะ ก็ถูกๆนะครับ เพราะว่าพระเพิ่งออกนะ ผมก็มาปิดมาสามรุ่นนะ มาถึงเมื่อวานแล้วครับ แต่ว่าเพิ่งมาทำคลิปวันนี้นะ เพราะว่าเมื่อวานทำคลิปไปก็หลายลุ้นอยู่นะครับ หลายลุ้นอยู่ ก็ ไม่ได้ทำคลิปหมดไม่มีเวลานะครับ ก็ต้องมาทยอยทำนะครับ ว่าเดือนนี้ วันนี้ทำสองสามรุ่นนะครับ พรุ่งนี้ทำอีกสองสามรุ่นนะครับผม นะสำหรับรุ่นนี้เหลือรุ่นนี้นะฮะ มีเนื้อก้นครกตะกรุดทองคำหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็มี เนื้อก้นครกตะกรุดเงินหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็มีเนื้อก้นครก ตะกรุดทองแดงอีกหนึ่งองค์นะครับผม แล้วก็มี ใบลานก้นครกกำนะครับ มีผงใบลานนะครับก้นครกนะครับกำไลทองคำอีกหนึ่งนะ เนี่ยรายการเยอะมากนะครับ ในในรุ่นนี้นะครับ รายการ รายการลุ้นเนื้อนะฮะเยอะนะครับ แล้วก็มี มวลสารนะครับ อีกมากมายนะครับ ต้องเรียกได้ว่ารวมทั้ง ทั้ง สี่ภาคนะมวลสารนะครับ ผงว่านพุทธคุณนะครับผม ฝังตะกรุดนะครับ เยอะแยะมากมายเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นซีนเดิมนะฮะ ซีนเดิม รุ่นเนื้อซีนเดิมเลยนะฮะ แต่ว่าสวยนะของหลวงพ่อทองรุ่นนี้นะสวยนะ มาดูว่าผมจะได้เนื้ออะไรบ้างนะครับผม แกะซีนออกมาแล้วนะแกะซีนเดิมนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เป็น เนื้อเลขโค้ดนี่จะมี เขาจะตอกแบบนี้ด้านหลังนะ ด้านหลังก็โหหอมมากครับ หอมมากครับ เอฟ ซี หอมมากครับ คล้ายๆกลิ่นคล้ายๆอ่า กลิ่นคล้ายๆขนมครับ กลิ่นคล้ายๆขนมเลยนะ เขาเรียกว่าขนมอะไร ขนมนี่เป็นสีๆนิ่มๆครับหอมแบบนั้นเลยฮะ รหัสโค้ดหนึ่งสองหนึ่งสองห้าเก้านะ ต่อคำว่า ทอทหารนะครับดาวกระจายนะหนึ่งสองห้าเก้านะ สี่หลักนะ วัดบ้านไร่นะครับผม นะวัดบ้านไร่นะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ หลวงพ่อทองนะ ด้านหลังจะเป็นตะกรุดนะครับตะกรุด แล้วก็มี คล้ายๆเป็น ฝังอะไรเม็ดอะไรไป นะฮะ มวลสารแน่นนะครับรุ่นนี้นะ นะครับโอ้โหเป็นอะไรเขาเรียก เขาเรียกคล้ายๆเพชรหน้าทั่งหรือเปล่าครับ คล้ายๆ <coughs> ฝังแร่ฝังฝังอ่า ก้อนอะไรครับ ใครรู้นะครับช่วย คอมเมนต์มาได้นะผม โอ้จัดเต็มนะครับแล้วก็โรยด้วยมวลสารนะ ระยิบระยับนะครับผม ตรงนี้ สวยนะ สีออกเป็นสีสีฟ้านะครับ เป็นสีฟ้าแบบฟ้าอ่อนๆนะครับผม นะ รายการที่เท่าไหร่นะ หอมนะครับเนื้อว่านนี่หอมมากนะฮะ องค์ใหญ่ไหมนะองค์ก็ รุ่นนี้ก็จัมโบ้ปลดหนี้นะครับแต่จะองค์เล็กกว่ารุ่น หลวงพ่อทองอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ รุ่นนี้นะหลวงพ่อทองรุ่นนี้นะครับผม อันนี้เอามาให้ดูนะครับ รุ่นปิดตาปิดตาเงินล้านนะครับจะใหญ่กว่านะครับรุ่นนี้นะ รุ่นนี้จะใหญ่หนานะครับรุ่นนี้ นะรุ่นนี้จะด้าน องค์ใหญ่อยู่ครับแต่ว่าความหนานะครับ ความหนาด้านข้างนะครับไม่ไม่หนาเท่านะฮะ แต่ก็เป็นจัมโบ้นะครับก็ใหญ่อยู่นะครับใหญ่อยู่ สวยนะครับสวย นะ เนี่ยด้านหลังโค้ดนี่คือตีตอกเป็นแบบทองแดงแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูอีก อีกลุ้นหนึ่งดีกว่านะอีกสองลุ้นนะ มาดูลุ้นนี้ต่อนะครับผม ว่าผมจะได้รายการที่รายการอะไรนะ แต่ก็รายการเยอะนะครับผมต้องไปดูในใบรายการอีกทีนะ กล้องไม่ค่อยซูมนะขอ เอฟ ซี นะขออภัยด้วยนะ มาดูนะฮะโอ้โห สวยเลยครับนะ มีฝังข้าวด้วยครับ ที่ผมได้ยินมาว่าข้าวอะไร ข้าวเหนียวภาคเหนือข้าวเหนียวภาคใต้ นะข้าวเหนียวภาคเหนือข้าวเหนียวภาคใต้ครับน่าจะอันนี้เลยองค์นี้เลยนะ เพราะว่าเป็น เม็ดข้าวนะ เอฟ ซี เป็นเม็ดข้าวนะ ดูนะครับ อาจจะเป็นเม็ดข้าวก้นบาทนะครับผมนะ อาจจะเป็นเม็ดข้าวก้นบาทนะ ฝังดูครับโอ้มวลสารครับจัดเต็มนะครับ มี เป็นเรียกมีเพชรมีพลอยมีอะไรนะเยอะนะฮะระยิบระยับนะครับผม โอ้โหสวยครับ รหัสโค้ดหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามหกครับ หนึ่งหนึ่งสามหกครับ เนี่ยทุกองค์ทุกรุ่นนี้นะฮะ ทุกองค์จะเป็นฝังตะกรุดแบบนี้หมดนะ ตอกโค้ดแบบนี้เลยนะฮะ ปกติรุ่นอื่นจะตอกโค้ดแบบตอกไปในเนื้อเลยนะแต่อันนี้จะตอกลงไปในเขาเรียกว่าทองแดงอีกทีนะ สวยนะอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเข้มเลยครับ นะ ใครรู้นะครับเนื้ออะไรบ้างนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ผมไม่ได้ดูใบรายการนะครับแต่ว่า ก็จดมาคร่าวๆนะ จดใบรายการมาคร่าวๆนะเดี๋ยวมาดูอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ อาจจะไม่ซ้ำกันสักรุ่นนะครับ เอฟ ซี อาจจะไม่ไม่ได้ซ้ำกันสักรุ่นเลยนะ สำหรับรุ่นนี้นะ ผงเกสรนะครับว่านนะครับจัดเต็มนะฮะ โอ้ อีกเนื้อหนึ่งครับผมไม่ซ้ำกันสักเนื้อเลยครับ ไม่ซ้ำกันเลยครับสักรายการครับอันนี้เป็นอะไรครับ อันนี้รหัสโค้ดสามหลักครับสองเจ็ดศูนย์ครับสองเจ็ดศูนย์ คล้ายๆโรยผงพุทธคุณนะฮะ เนาะโรยผงพุทธคุณนะโอ้มวลสาร มวลสารนี่แน่นๆเลยนะ โรยผงพุทธคุณครับอาจจะเป็นอะไรอ่ะ คล้ายๆเป็น ชานหมากเป็นเนื้อว่านนะครับมาจาก เจ็ดสิบเจ็ดภาคเออเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับผมสี่ภาคนะ ตรงนี้ตรงแขนนะครับแขน เนี่ยเป็นคล้ายๆเพชรคล้ายๆพลอยนะ ฝังนะฮะ โอ้สวยครับรุ่นนี้ก็สวยครับ หอมด้วยนะครับผมเนื้อว่านนะ สีน้ำตาลสีฟ้าสีดำนะครับผม สวยนะรายการเยอะนะครับมีรายการเยอะนะแต่ผมได้มาสามรายการนี้นะ ก็สวยงามนะครับผมรุ่นนี้นะ สำหรับเหรียญ หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสร้อนแรงเลยครับรุ่นแรกเลยครับใครมี งบก็รีบเก็บนะราคาไม่แพงนะหลักร้อยเองนะครับผม นะสำหรับรุ่นนี้นะผม ก็ ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใน คลิปต่อไปนะครับผมว่าผมจะเอา รุ่นไหนนะฮะมารีวิวต่อนะฮะ มาทำคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะฮะ